สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สมาชิกคูโบต้าบ้านดุงทุกทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับเซลล์ต้นคูโบต้าบ้านดุงนะครับ วันนี้นะครับพามาชมรถไถมือสองนะครับ มีหลายรุ่นหลายราคาให้ลูกค้าเลือกนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่มองหารถไถไว้ใช้งานอยู่นะครับ โทรสอบถามเซลล์ต้นนะครับ รายละเอียดราคานะครับ ทักแชททักไลน์มาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก แปด สอง นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก แปด สอง นะครับ เซลล์ต้นคูโบต้าบ้านดุงนะครับ ขอรายละเอียดราคา รูปรถนะครับผม โปรโมชั่นนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ ลูกค้าที่มองหารถไถไปใช้งานอยู่นะครับ มือสองสภาพดีสวยนะครับ อันนี้เป็นรถ ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เป็น แอล ห้าสิบ นะครับ ส่งมอบที่ลูกค้านะครับ ต่างจังหวัดนะครับ บริการส่งนะครับผม ลูกค้าที่สนใจมองหารถไถอยู่นะครับ โทรสอบถามเซลล์ต้นได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก แปด สอง นะครับ นี่เลยครับ ปรับสภาพทำสีนะครับ สวยงามนะครับ พร้อมส่งมอบพร้อมใช้งานนะครับ เก็บเอกสารนะครับ เก็บโทรเลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก แปด สอง เซลล์ต้นคูโบต้าบ้านดุง สวัสดีครับ